มาดูไม้สวยๆร้านคุณกิ๊กครับวันนี้ตลาดนัดวันหยุดนะฮะนะเป็นวันศุกร์ซึ่งเป็นวันหยุดนะ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โอ้โหมาเด็ดๆทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมสำหรับวันนี้นะก็เป็นวันหยุดนะฮะ วันหยุดที่ 4 กันยายน 2563เนี่ยรัฐบาลกำหนดให้เป็นวันหยุดนะหลายคนก็คงเดินทางกลับบ้านกันนะ แต่วันนี้ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ยัง มาจัดกันอยู่นะก็ยังมี แม่ค้าแม่ขายมากันเยอะแยะเลยเนี่ยฮะนะ โน่นนะ ร้านต้นไม้ฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวน้าเล็กพามาชมร้านคุณกิ๊กอ่ะ วันนี้เขามีไม้สวยๆเยอะเลยนะ เนี่ย ตระกูลกุหลาบก็มีนะ ดอกเข็มดอกอะไรก็มีฮะแต่ว่า เนี่ยกล้วยไม้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะเยอะแยะเลย นะ หลากหลายราคานะก็ลองแวะมาดูฮะใครที่สนใจนะ แต่วันนี้น้าเล็กพามาดูไม้มงคลที่สวยๆนะ เนี่ย ชุดนี้ประมาณชุดละ200ฮะนะ200หรือ250อัญมณีแดงนะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย กระถาง10 นิ้วนะเนี่ยนะใหญ่นะตัวนี้คล้าแววโอ้โหนี่กระถางชุดนี้ก็ถือว่าสวยงามนะ เนี่ยเขียวหมื่นปีนี่สวยๆเนี่ยนะ เนี่ย สวยๆสวยๆฮะ
อันนี้ลิ้นมังกรแท้ค่ะ แต่เราต้องดูลายไม่เหมือนกัน
นี่ อันนี้กาเหว่านะเอ้ยทำไมชื่อกาเหว่าฮะดูลองดูฮะดูใบของเขาเนี่ย ลายๆเหมือนกาเหว่าเลย
มันมีด่างหลายแบบเห็นไหม
นี่
เหมือนกัน
สวยงามมากนะ
เราต้องเลือกลายด่างเอาค่ะแล้วเราต้องตั้งชื่อ
นี่ฮะ ชุดนี้4 ต้นกระถางละ กี่กระถางเท่าไหร่นะเนี่ย
200ทุกอันค่ะใหญ่ๆแต่
200 200นะกระถาง10 นิ้ว200นะมณีแดงนะคล้าแววนะ กาเหว่านะ แล้วก็ เขียวหมื่นปีกระถางละ200ทั้งนั้นเลยกระถาง10 นิ้วนะ เดี๋ยวไปดูโซนนั้นฮะ มาดูอีกโซนหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรแคระนะฮะสีใบสีทองนะอันนี้อยู่ราคาเท่าไหร่150ใช่ไหม
อันนี้180 ถ้า150จะเป็นตัว
เอ้ย 180 นี่
คล้าทองกับริบบิ้นค่ะ
เนี่ยขาทองใบไม้สวยฮะเนี่ย
ได้ดอกไม้ทุกชนิดค่ะเชิญชมได้ดอก
150นะเนี่ย
เอาหมายความว่า
ขาทองกับริบบิ้นนะเนี่ยต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่าริบบิ้นนะเลยก็ไม่ค่อยได้ รู้จักอะนะเนี่ยเพิ่งมาเห็นร้านคุณกิ๊กอะไม้สวยๆ
มีที่เอาเยอะ
นี่แล้วก็มาเจอ
เอาไปใช้ได้ทีนี้ไอ้อันเนี้ยมันหมดแล้วเขาให้สีอะไรไป
สีสวยอีกต้นหนึ่ง อันนี้
ไม่เป็นไรเพราะชุดก่อน
ไม่ใช่คุณยายไม่รู้
เสน่ห์นางพิมพ์นะคล้าเสน่ห์นางพิมพ์โอ้โหสวยงาม
อ๋อ เมื่อก่อนจะเป็นสีชมพูนะคะ
นะฮะ
ถ้าชมพูอ่ะที่ถ้าซื้อจากร้านหนูอ่ะ
นี่ ไม้สวยๆสวยๆนะพามาดูกันอันนี้ก็
ก็คือต้น ถ้าเล่น
คล้าใบเงินโอ้โหนี่ใบสีเงินเห็นไหม
แต่ไอ้นี่เยอะถ้าไอ้นี่เยอะคือยังไงอีกสีหนึ่งถ้าซื้อจากหนูไปอ่ะ
สวยมากๆเลย
ไอ้เนี่ยมันใส่นิดเดียวเองเนี่ยโอ๊ตเนี่ย
เนี่ย เสน่ห์จันหอมก็ยังเหลืออยู่นะสัปดาห์ที่แล้วยังเหลือมานะ2 อัน
ได้
ก็เนี่ยซื้อไปเยอะไงแล้วทีนี้
เนี่ย 180
อันนึงหมดกันลืม
อันนี้มี เดี๋ยวคราวหน้ามาอาจารย์คุณทำไมเอามีกระป๋องใหญ่
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ยางอินเดียก็ยังมีฮะนี่กำลังยอดฮิตเลยยางอินเดียนะ เท่าไหร่นะยาง
250ค่ะยางอินเดียเขียว
250 โอ้โห นี่ฮะ
มันเป็นพุ่มสวยค่ะไม่ใช่ของแก่
ใครที่ ชอบเลี้ยงยางอินเดียเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหถือว่าเด็ดเลยฮะไม้ร้านนี้วันนี้มาเด็ดๆทั้งนั้นเลยสวยๆนะ ก็รีบมากันฮะวันนี้เป็นวันหยุดนั้น ใครสนใจก็ลองแวะมาดูกันนะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะนะ
ขอไปผสมผักปุ๋ยได้เลยค่ะเล่นต้นได้เลยอะไรนะ
นี่ฮะ สวยๆกัน
ไม่เป็นเลยป้าไม่เคยเป็นเชื้อรา
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ